สบายดีทุกคนวันนี้กลับมาพบกับบีแล้ววันนี้ก็ม,กกนนกมีมานาที่พาทุกคนไปติดแมงจักจนันบราซิได้หรือบอรน,นี่ก็เสียงเปลี่ยนแน่นอนสบายเป็นไข่ถ้าไปเบิ่งกันเลยน้องพาก็กติดแมงจันนี่ก็คือส่วนยางออนแดดคนนะ ยินจะเสียงมันทอดไรกับะลายห้องดำตัวสองตัแดดแพงทุกคน เียงแม่อีหาไม่เห็นแต่แมงจันพอนว่าเสียงแมงอีเฮาเฮ <c oughs> พาไป <c oughs> ยองสาสิครติด อยู่ตังพันเฮียทุกคนกคนดูนตังมเออจะได้ไเ่นเออไปแหลเดิยไปเข้าสุ่ Hai, ini siapa? Hai, ini siapa? Halo. Hai. Ma, ini nak. De, dela foi cakap hore pas. Pas. Ini suka. Dela kena ý chắc chắn anh long bằng em nhắm mắm mọi người anh ơi dung bò hên anh ơi dung bò hên anh ơi dung bò hên anh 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 มันกันมัอนปลาไหลห้องปลา,า,า,าไหลเห็นตัวนี้เห็ดหาดูห้องห้องกั้หาหมดเองนี่ห้องใส่เห็ด

คน,คน,เ,คเ,คนเห็น,หน,นเลยคนใดคนส,สมสตว่ได้แล้วนี่เออ ก็จะไปหาต่อน้ำตามเสียงห้องวัน,นบินไปแต่วะเห็นหาดูเห็นหาโมเห็นทุกคนนะห้องเงียงเงียอยู่กับโมเห็น เห็นเด่นอนหาดูมยควายอ๋อแด้ๆเออเห็นแล้วไปนี่นี่มาตามนี่ไปนี่ฮะทุกคนนี่นี่นี่ Okay. เดี๋ยวสิฮาให้น้องติดจันห้องมาละ <c oughs> มาพี่ อีปอยตอนอีปอยมาติ๋นเน่อ้ายติถึงบ่ล่ะห้องคนแต่มันห้องบ่ลายห้องบ่ละโต2โตมาตินไว้ i but I nó cứ đi đi các bạn, nhẹ nhàng, các bạn nào. mình có sinh nhật. mừng chân bao thế. เสียงเม่งจันฮ้อง<ะ>คือขายบดได้เห็ด<ะ>เหนื่อย้วจังยิใส่ตกเลยเด็กคนเดยมันจะเด้วประมาณสิบปยตัวัมมี่มัน้องมาลายอะไรนี้น ไม่ฮอนนี่คลิปนะคะกับจบลงแทนทีน่ฝากทุกคนก็ไปกดติดตามกัไลด์ก็จะเป็นกำลังใจให้นี่ได้ขอบคุณมากเล